วันนี้ วันนี้น้าแบบว่าให้กำลังใจเขาไปเล่น AirDrop ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วเขาก็บอกว่า
ไปลงให้อะไร
ไม่เป็นไรครับขอบใจนี่บอกว่าครับสู้ๆนะคะเขาบอกว่าเลิกทักมาได้แล้วครับไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ให้แล้วนะครับ ขอโทษด้วยไว้เจอกันครับ แล้วนะ
คำ
แล้วนะก็ร้องไห้ไปแล้วแล้วเขาก็บอกว่าแกล้งเล่นนะครับเงียบเลย
อ่า
เฮ้ยเฮียกูเกือบจะด่าแล้ว
มาดูดิหนูร้องไปแล้วหนูเกลียดเขามากแล้วด้วยตอนเนี้ย
อุ้ย เออเขาแย่ไงเพื่อนถ้าเกิดเขาแบบรู้สึกแบบนั้นจริงๆเขาก็เลือกที่จะแบบ พิมพ์บอกแกแล้วก็ไม่ต้องมาแบบ อันนี้ก็ได้
มันแกล้งแรงเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
อืมแต่มันก็ผิดจริงอ่ะ
มึงเขาเอาเขามาคุยได้ปะ
ลองมันกูไม่รู้อ่ะเพื่อนเอาจริงๆนะมัน คือมัน อย่างวันนี้เขาก็ยังแบบยังไม่พร้อมคุยหรือเปล่า
แล้วไม่วันนี้ตอนน้าอยู่กับลูกใช่ไหมตรงเนี้ยเขาก็เดินมาตรงกลางแล้วเขาก็ มายืนแป๊บหนึ่งเขาก็หายไปเลย
พี่ผมออก
เห็นไหมเขาก็ยังคิดถึงแหละ
มันไม่มึงเลิกพูดแบบไปในทางที่ดีให้เขาฟังแล้วกูไม่เริ่มรู้สึกว่ามันโอเคตรงไหนเลยตรงเนี้ย
อ๋อ
กูเข้าใจอยู่หรอกนะว่ามึงอยากให้กูก็อยากให้เขาคุยกันเว้ยกูเข้าใจแต่มึงต้องดูด้วยว่าตอนเนี้ยเขาทำอะไรกับไอ้นะ
ใคร
ไม่กูเข้าใจแต่คือ มึงมันพูดยากอ่ะมัน
แล้วแม่งออก
กูไม่รู้ทั้งความคิดเขาทั้งอะไรอย่างนี้ไง
รอแลกการ์ดจอก่อน
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเล่นอยู่เลย เขาก็รู้อยู่ว่าว่ายนะมันรู้สึกกับเขายังไงและรู้สึกมากแค่ไหนอะ คำแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะเล่น
แล้วได้พิมพ์ตอบอะไรไปไหมหรือยังไม่ได้
ก็ ตอบไปว่าจุดจุด
มันกำลังมามันกำลังมาอยู่โทรไปหามันเมื่อกี้นี่
เพราะไม่รู้เลยจะพิมพ์อะไรอะมัน
กูไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะเล่นหรือเฮียอะไรก็ตามอะแต่มันไม่ใช่ความรู้สึก
อืม
มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่สิ่งที่เขาควรจะมาเล่น
เออกูเข้าใจมันไม่ใช่
ไม่ไหวอ่ะ
เว้ยทั้งๆที่เขารู้ว่า
เวเล่น
ตอนเนี้ย
ไอ้นาก็รักเขามากขนาดไหนตามเขามากขนาดไหนอะมันเหมือนความรู้สึกมันเป็นของเล่นนะคือแล้วเขาจะทำไปเพื่ออะไรอะ
อยู่พัก
คือถ้าไม่รักมันก็แค่แบบบอกกับมันตรงๆไม่เห็นต้องมาทำอย่างนี้กับมันเลยคือถ้ารักมันก็แค่กลับมาคุยมันจะยากอะไรวะแค่อยากโกหกใจตัวเองอะ
ว่า
เอาจริงๆเขา
เปลี่ยนเป็นบอร์ดเปลี่ยนทำไม
กูว่า mindset เขาไม่ได้เหมือนพวกเราเว้ยที่
เปลี่ยนทำไม
คิดยังไงแล้วทำอย่างนั้นอ่ะเขากูว่าเขาน่าจะแบบ สับสนกับความรู้สึกตัวเองหรือเปล่า
ก็ให้ร้านมาก่อให้
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องมันเพิ่งเกิดเมื่อวานอ่ะมึงเข้าใจปะ
โอ้ก็ว่า
แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ
บิ๊กฮักค่าขนม10 บาทโม
ไม่ได้ผิดใจกันทั้งสองฝ่าย
ทำให้ตัวเองลำบากในเมื่อเรา
เหอะ
ไม่คือเรื่องมันเกิดเมื่อ
เรื่อง
สบายแล้ว
วานแล้วเขาก็ไม่ควรมาแกล้งด้วยตอนเนี้ยณตอนเนี้ยแล้วก็วันเนี้ย
เข้าใจเข้าใจแต่คือเขาอ่ะไม่ควรมาแกล้งแต่
ไม่ใช่หมายถึงว่าจะทำให้มันลำบากทำไมในเมื่อเราก็มีของอยู่แล้ว
กูไม่รู้ความคิดเขาว่ะตรงเนี้ย
ใน part แบบ
ไม่ไม่เสียงมึนมามัน feel แบบเพิ่งตื่นตอนเย็นอะดิ
ในมุมที่เขาเป็นคนคุยใช่มันอาจจะดีเว้ยแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เขาทำอยู่มันผิด และกูก็ไม่เข้าข้างด้วย กูไม่อวยใครทั้งนั้น
กูไม่ได้ว่าเขาถูกเว้ยแต่มึง
กูเข้าใจกูเข้าใจมึง
ไอ้เหี้ยมันเป็นความรู้สึกเขาอะมันก็อย่างที่บอกเขา เหมือนอย่างที่โปโลมันไปคุยอะไรไปคุยอะกูว่ามันมึงต้องให้เวลา
โอ๊ยร้อน
ตอนเนี้ยถ้า จะอยู่ที่ตรงนี้นะมันไม่โอเคไปแล้วแต่แบบมึงจะไปบีบบังคับมาแบบ ให้เขาพูดให้เขาอะไรตอนนี้มันยังกูว่ามันยังไม่ใช่ไง กูว่าถ้าเกิดเขาพร้อมอะกูว่าเขาคงคุยแหละ
กูไม่บีบบังคับให้เขาคุยหรอก
แต่อาจจะต้องให้เวลาเขาอะ
คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแล้วนะความรู้สึกไอ้นะ
แต่ถ้าเกิดเขาไม่พร้อมคุยมัน
เขา ไม่มันเขา
ก็อีกแบบไง
ชื่อซินเซียนะไม่ใช่เซียงซีหรอ
รู้สึกเป็นคนเดียวเหรอแล้วไอ้น้าล่ะ
อืมกูก็เข้าใจสงสารเพื่อนอยู่
คือถ้าเขาไม่คุยอะหรือว่าเขายังไม่พร้อมคุยวันเนี้ยเขาไม่ควรทำแบบนี้เว้ย
ตื่นละตื่นละ
อืม ยากว่ะเฮีย
กูเข้าใจนะเว้ยถ้าเขาไม่พร้อมคุยอะกูเข้าใจเขาเลยเว้ยถ้าเขาไม่พร้อมคุยหรือว่าเขาไปเจอเรื่องอะไรมาแต่สิ่งที่เขาทำกับไอ้น้ำมันคืออะไรอะเขาไม่พร้อมคุยแล้วทำไมเขายิ่งทำให้น้าดิ่งลงเรื่อยๆอะ
ก็คือเป็นเวแบบว่า ไม่ต้องทักมาแล้วแล้วก็แบบล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นายอย่าเพิ่งไปตอบเขาแล้วกัน ก็ ให้เขาไปคิดทบทวนตัวเองอะว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่เรื่องตลกอะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาควรจะทำด้วยซ้ำ มันมีอยู่สองเวถ้า UF อะถ้า UF อะมันเป็นไปได้ที่เขาจะโดนสั่งคือกูก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรเพราะจากประสบการณ์ตรงของกู มันก็สามารถเป็นในเวนั้นได้
อืม
เข้าใจไหม แต่ที่กูแบบ โมโหจัดเลยเพราะว่า
แต่พี่อาร์ตเขา แต่พี่อาร์ตเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไหมเพื่อน
โมโหจัดก็คือถ้าสมมุติว่า ให้เขาไม่ได้ทำอะไรผิดไง
หมายถึงแบบ ถ้าเรื่องแกล้งอะไรเงี้ย ก็อย่างในเวแบบของคู่มึงอ่ะมันเพราะว่ามันอะไปทำผิดกฎอะไรอย่างงี้ถูกไหมล่ะ
ก็ใช่ไง
เออ
ก็ไม่รู้ไงเพราะว่ากูไม่รู้ไงว่าเขาไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าหรือว่าเขาจะโดนบังคับหรือเขาจะอะไรก็ตาม เราเดาใจเขาไม่ถูกหรอกเว้ยพวก UF อะแต่ นั่นแหละ ถ้ากูโมโหตรงที่ถ้าเขาโดนเอ้ยถ้าเขาโดนบังคับอะกูไม่โมโหหรอกแต่ถ้ากูโมโหตรงที่ เขาไม่ได้โดนบังคับแต่เขาเลือกที่จะแกล้งเอง
อืม งั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอก งั้น ต้องถามความรู้สึกเพื่อนอะว่าตอนนี้มันเป็นยังไง มันยังไม่โอเคถูกไหม ก็ไม่มีใครโอเคหรอกเนาะ
ก็ตอนแรก ตอนแรกว่าจำตอนแรกคิดว่าแบบเขาไปจริงๆแล้วเข้าใจไหม
อืม อ่า
เข้าใจเพราะว่า
ใจเรา มันเสียไปแล้ว
ไม่คือแบมมือเข้าใจปะถ้าเขาอยากโดนอย่างเขาโดนบังคับหรือเขาโดนสั่งอะไรอ่ะมันก็ต้องมีสัญญาณบอกที่ว่าแบบเออเขาไม่ได้ตั้งใจทำนะเหมือนอย่างคู่กูกับโปโลอ่ะ ไอ้โปโลมันก็มีสัญญาณที่แบบว่าสัญญาณที่แบบอ่ะมันอาจจะไม่ได้บอกตรงเงี้ยแต่มันก็มีสัญญาณที่แบบว่าเออเขาไม่ได้เป็นคนตั้งใจทำนะเขาโดนบังคับอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือมันไม่มีอะไรให้รู้เลยเข้าใจปะคือกูก็ไม่รู้ไงว่าสรุปแล้วเขาโดนสั่งหรือว่าเขาทำเอง
อืม กูก็เหี้ยมันเดาความคิดไม่ได้เนาะ สุดท้ายมันก็ต้องถามใจตัวเองอะ ว่าแกอยากจะยังไงอะ
คำถามก็คือ
ถ้า
เขาไปทำอะไรมาทำไมถึงโดนบังคับ หรือว่าแค่โดนเรา
ใครอันนี้หมายถึงใคร
คุณอาร์ตอาร์ตอะ
เขาไปโดนเราอะไรวะ
อืม เขาไปทำอะไรผิดกับแก๊งมาปะล่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่น่านะ
อืม
ถ้าไม่น่ากูไม่รู้ว่ะแต่เปอร์เซ็นต์มันเป็นไม่ได้ถ้าเปอร์เซ็นต์มันเป็นไม่ได้มันก็มีแหละแต่มันจะน้อยกว่าไง
ว่าน่าจะไม่มีหรอก
ไม่กูหงุดหงิดไงไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์แบบปลอบอุตส่าห์อยู่มาด้วยอุตส่าห์แบบทำให้อาซึนายิ้มอ่ะไอ้เหี้ยเราอุตส่าห์ทำให้อาซึนายิ้มกลับมายิ้มได้แบบเลิกร้องไห้นี้กลับมาร้องอีกอ่ะ
อืมอืม เข้าใจ แต่คือแบบ
โอ้ย
งั้น มันมีอีกทางหนึ่งแกบอกเขาไปตรงๆได้ไหมแบบ ว่าแบบไม่ชอบให้เล่นอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า มันมีผลกับความรู้สึกจริงๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นมุมแบมแบมจะเลือกบอกไงว่า เฮ้ยการที่คุณพิมพ์มาแบบนี้โอเค ถือว่าเราเข้าใจแต่ถ้าเกิดว่าพอมันมาเป็นแบบเวแบบ ล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่โอเคละเพราะว่า มันเป็นเรื่องของความรู้สึกจริงๆอะ ตรงนี้มันไม่ได้โอเคอะ ถ้าแบบยังไม่โอเคกับนั้นก็ทิ้งเขาไว้ก่อนก็ได้หมายถึงแบบ ยังไม่ต้องไปดูข้อความเขายังไม่ต้องไปอะไรกับเขาอะ ก็อยู่กับเนี่ย
อืมไม่มีหรอกไม่ดูอ่ะดูแหละแต่ทำอะไรไม่ได้
เออ มันก็ดูแหละแต่แบบ ก็พยายามอย่าไปคิดกับตรงนั้นเนี่ยก็อยู่เนี่ยกับลูกใช่ไหม กับลูกกับเพื่อนหาอะไรทำดีกว่า happy ดีกว่าอย่าไปจมกับ ตรงนั้นนานเลย มันเศร้าได้เว้ยแต่อย่าเศร้านานเลย เราใช้ชีวิตให้มัน happy ดีกว่า
ยากมากเลยนะมึงสิ่งที่มึงทำ <laughs> ใช่พูดเนี่ย <sighs> เอาเงี้ยนะอาสนะแกก็ ไม่ต้องไปตอบเขาไม่ต้องไปเขียนอะไรหาเขาอะ ก็ เชื่อแหละว่าลึกๆเขาก็รู้สึกกับแกแต่ว่า ไม่ว่าเขาจะทำด้วยเหตุผลอะไรด้วยเหตุผลของตัวเองหรือว่าโดนคนอื่นบังคับก็ตามอะ ก็อย่าไปตอบเขาให้เขารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่โอเคเอ้ยสิ่งที่เขาอะทำอยู่มันไม่โอเคกับเรามากแล้วมันมีผลต่อความรู้สึกเรามาก
อืม
แกไม่ต้องไปทักไม่ต้องไปให้กำลังใจแกอยู่ของแกไปเลยแกฮิวตัวเองก่อนตอนเนี้ยแกต้องเอาตัวเองมาเป็นก่อนอะแกอย่าเพิ่งไปสนใจความรู้สึกเขาเว้ย
ก็จริง เอางี้แก คุย คุยกันแล้วรู้สึกไม่ใช่ดิรู้สึกอะไรวะ รู้ใจกันมากพอไหมว่าเขาแบบเป็นคนยังไงเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนปากแข็งมาก
อืม
มีอะไรแบบไม่ค่อยบอก
อืมนั่นแหละ มันอาจจะเป็นมุมหนึ่งที่แบบเขาอาจจะพูดมาเพื่อโปรเทคตัวเองแต่แบบเขารู้ว่าแบบ เหมือนมันไม่โอเคอะเขาก็เลยเลือกที่จะพูดกับแกแบบนั้นอะ เหมือนกับว่าเขาใช้คำพูดที่จะล้อเล่นหรือแบบอะไรเงี้ยกับเราไม่เป็นอะ
ไม่หรอกกูว่าเขาไม่ได้ล้อเล่น
อืม
มันก็มี <sighs> มัน
นั่นแหละสุดท้ายกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนก็ได้ เพื่อนๆอยู่กับ ครอบครัวอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละตอนนี้อาสนะต้องฮิวต้องแบบอยู่กับ
ถูก
เพื่อนอยู่กับอะไรไปก่อนฮิวตัวเองไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเรื่องเขาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ใช่
คนอื่นไปไหนหมดอะ